แรงก็จะอ้าย
<laughs> ไม่ใช่ละครับ
ครับดาบดีครับดาบดี ก็ขอบคุณมากที่เอามามอบให้ผมที่บ้าน
สวัสดีครับคลิปนี้ก็กลับมาพบกับ Samurai Thailand เช่นเคยนะครับอยู่กับผมเหมือนเดิมนะครับแอดมินกร Samurai Thailand เนาะคลิปนี้นะครับผมมารีวิวจะเป็นคาตานะโคชิราเอะนะครับเป็นเหล็ก T10 เนาะแบรนด์ของคุไกริวนะครับโอเคเดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดของดาบกันเลยนะครับเริ่มจากขนาดความความยาวของดาบนะครับอยู่ที่หนึ่งร้อยสามเซนติเมตรนะครับด้ามจับนะครับยาวอยู่ที่ยี่สิบเจ็ดเซนติเมตรเนาะทำจากไม้นะครับหุ้มด้วยหนังกระเบนแท้สีขาวเนาะตอกสองหมุดไม้ไผ่นะครับแล้วก็พันด้วยผ้าสีดำ อ่าแบบนี้เลยเนาะ ฝักดาบนะครับทำจากไม้แท้นะครับทำจากไม้แท้แล้วก็ทำเป็นสีน้ำตาลนะครับ สีน้ำตาลแบบนี้ อ่ามีลายไม้สวยๆด้วยนะครับ โอเคต่อไปนะครับเชือกพันฝักนะครับเป็นสีดำนะครับสีดำแข็งๆเส้นใหญ่แบบนี้เนาะ โอเคต่อไปซึบะนะครับซึบะตัวนี้จะเป็นลายมังกรนะครับวัสดุทำมาจากโลหะอัลลอยนะ ลายมังกรกลมๆแบบนี้เห็นหรือเปล่า แบบนี้นะครับ นี่เลยเนาะ สวยงามนะครับสวยงามลงตัวเลยทีเดียวนะครับต่อไปเดี๋ยวเรามาดูใบดาบกันนะครับ โอเคต่อไปใบดาบนะครับใบดาบตัวนี้ทำมาจากเหล็ก T10 นะครับเหล็ก T10 เนาะฮามอนแท้ไม่มีร่องเลือดนะครับ เห็นไหม T10 นะครับฮามอนแท้ไม่มีร่องเลือดเนาะปลายดาบรับคมหักมุมคิสกิแท้นะครับ นี่เลยเนาะ เปิดคม ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ อย่างนี้เลยฮาบากิจะเป็นทองเหลืองแท้นะฮาบากิเป็นทองเหลืองแท้นะครับ ตัวนี้ก็ฮามอนแท้สันหนาแปดมิลนะขนาดความยาวของใบดาบอยู่ที่เจ็ดสิบสามเซน โอเคตัวนี้นะครับราคาอยู่ที่ สามพันเก้าร้อย บาทเท่านั้นนะครับ สามพันเก้าร้อย บาทเท่านั้นเนาะ ส่งฟรีทั่วประเทศนะครับใครสนใจใครอยากได้ติดต่อสอบถามกันเข้ามาได้เลยนะครับ โอเคครับวันนี้นะครับผมมีแขกรับเชิญนะครับมาทดสอบดาบให้ด้วยนะครับ ก็จะเป็นเชฟร็อกนะครับ คุณหน้าคุณตานะครับในกลุ่มดาบอยู่แล้วเนาะ
ครับ
จัดเลยครับ
โอ้นี่ก็คือ คมโรงงานเดิมๆคนก็ชอบจะถามกันว่า
ใช่
ฟันแบบไม่เหวี่ยงได้ไหมไม่ใช้แรงได้ไหม แล้วก็ลองดูนะครับ อันนี้คือดาบ ของ Samurai Thailand
สุดยอดนะครับผม เรียบร้อยนะครับอันนี้คมเฉือนนะ
อ่า
ไม่ได้ออกแรงนะครับ
ไม่ออกแรง
ไม่ได้ออกแรงนะครับคมเฉือน อยู่ที่คนฟันด้วย
ถ้าออกแรงก็จะอ้าย
ไม่ใช่แล้ว
อันนั้นอันนั้นออกสาว
ออกสาว
คนละอัน
อันนั้นสาวแตก
เออสาวแตก
โอเคครับผม ก็สุดยอดนะครับ อ่า ขอบคุณด้วยครับผม
ขอบคุณครับดาบดีครับดาบดีก็ขอบคุณมากที่เอามามอบให้ผมที่บ้าน
ครับ
ดูหน้า เซอร์ไพรส์กว่าครับเพราะว่า ไม่ได้ให้ล้อเล่นนะครับล้อเล่นแซวเล่นเฉยๆเผื่อได้ไงเออเราก็พูดไปก่อนเราก็พูดไปก่อน
เผื่อได้เผื่อฟุกเหรอ
อะไรดีๆแล้วก็พูดไป
อืม
เออนี่ ก็รู้จักกันมานานแล้ว
ครับ
ไม่ไม่ได้เจอ ไม่ได้เจอตัวกันจริงๆสักที
ใช่ คุยกันคุยกันผ่านเฟซผ่านกลุ่มบ่อย
ก็ ครับ ผ่านเฟซผ่านกลุ่ม
ครับ
บางทีผมลงคลิปคนก็ถาม ใช่พี่ใช่แอดกรไหมผมใช่ครับผมเอง
ตีเนียนนะ
ซื้อดาบผมได้นะผมมีขาย แล้วผมก็จะไปสั่งกับเขาอีกทีหนึ่งแล้วผมก็บวกไป
ครับ
ครับ ไม่ใช่ไม่ใช่
ได้ได้ได้ไม่เป็นไร
วันนี้เขามาทำธุระขอนแก่นก็เลยเออแวะมาแวะมา
ครับ
หากันมาเล่นกันนะก็เป็นมิตรภาพของ
คนเล่นดาบ
คนเล่นดาบ
ใช่
จะไม่มีมาแอคมาอะไรใส่กัน
ไม่เอ็กครับ
เออเป็นอย่างนี้ กลุ่มเรา
โอเค สุดยอดครับ ขาดปะ